สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมกับรายการคุณมาเกมเมอร์ทีวีนะวันนี้จะมา รีวิวเกม Eyes The Horror Game อย่างยาก มาต่อกันเลยนะ โอ้ยแหลกแหลก เฮ้ยถุงเงิน เอ้ยถุงเดียวเองเฮ้ย เฮ้ยปลั๊กไฟนี่เฮ้ยปิดตู้ด้วยนะครับ ทีวีอุ้ยทีวี เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่มันหลอดไฟนี่นะ อะไรเอ็ม มีแผนที่ด้วย เชียงแม่ มาแล้ว ในเกมก็เกือบเที่ยงคืนแล้วด้วยนะครับ นี่อะไรนะอ๋อถุงเงินนั่นเองมาแล้วโอ้กดชิปเพื่อวิ่ง เฮ้ยนี่อะไรนะ เปียโนนี่นะอ๋อ เตะปูไม่ได้นะครับ นะไปเลยเย้โอ้ยนี่ไงดวงตามรณะของเรา ก็ห่างหายกันไปหลายวันนะครับก็มาแคสไมครับอยู่ เฮ้ยเยอะเจ๊ ก็ไม่ได้แคสนานแล้ว แคสไม่มันเลย เสียงเบา ไม่อยากดูโอ้ยมาแล้ววิญญาณตัวน้อยเรานะครับ ผีกระสืออะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้เอ๊ เฮ้ยปลั๊กไฟ เอ้าตู้เย็นไม่เสียปลั๊กไฟได้ไงนะ ไปเลยนะครับเอ้ยห้องนี้เข้าอย่างเอ้ยเข้าแล้วนี่ห้องเป็นโน ไปแล้วไปที่ห้องที่มีเตาผิงมั้ง ป้ามีเงาด้วยโอ้โหเงาสะท้อน ได้6ถุงแล้วอีกนิดหน่อยเอาอะไรนะ อ๋อกระเบื้องแต่โถเอ้ยเก้าอี้นี่คือเก้าอี้คิงนะครับพระราชา เฮ้ยไหนกดคิวดู อ๋ออยู่ข้างบนนะครับไม่ต้องเป็นอะไรเลยนะครับอยู่ข้างบนอยู่ปลาแล้ว เอวิ่ง เอวิ่งเลย เฮ้ย นี่มัน เอ๊ะนะเดี๋ยวมีสลด ลงข้างล่างเลยครับเพื่อความปลอดภัย ตัวอะไรเนี่ย Danger น้ำเงินเจอเอ้ยนู ไปแล้วเอ้ยเอ้า ห้องนี้สามารถเข้าได้ด้วยเหอะ เล่นมาหลายรอบเพิ่งรู้ว่าเข้าได้ หุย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 มาแล้วมาแล้ว นี่อยู่ข้างล่างซะด้วยอ๋อจะขึ้นไปแล้วทีนี้โอเคขึ้นไปแล้วไปแล้วเอวิ่ง ไปแล้วอุ้ย ไม่อยู่แล้วอุ้ย น่าจะมีวิญญาณที่นี่นะครับคุณริวสัมผัสได้ เรื่องนี้
ริวจะไม่ยุ่ง
นะครับเรื่องนี้
ริวจะไม่ยุ่ง
ยุ่งนะครับอย่ามายุ่ง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้
ริวจะไม่ยุ่ง
ดวงตามรณะด้วยนะครับ โอเคกระโดดด้วย อะไรอะ ขี้เหรอ เฮ้ย อ๋อ ข้างบนแฮะ อะโธ ตกใจหมด เอ้ย หนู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  ตอนนี้มีถุงเงินไหมเนี่ย ไม่มีแฮะ กดคิวดิ อ๋อ อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร บ้านหลังนี้ เฮ้ย เฮ้ย มาตอนนี้เนี่ย Genius Part นี้ก็จบเท่านี้นะครับ บายแจ้